ต้มแกงแน่เนาะ
เพิ่น
ลาบบ่
ชั่วเอาบ่
ชั่วเอา
แม่น
ชั่วใส่ผักแพรว
โดย
ผักบัวก็งามจ้ำเนาะ
โดย บ่ได้กิน
ผักหอมก็งามนี่ พอได้กิน ใส่ปุ๋ยบ่นี่
ใส่ ใส่แต่นั่นน่ะ
เดี๋ยวก็งามแล้วนี่ ใส่ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นนั่น ขี้งัว ขี้ควาย
นี่ไก่เคี่ยวเอาหมด ฝุ่นก็
ขังเท่าใดยังเข้าได้เนาะ ไก่กะ
แม่น บิน บ่ได้ไปเอาฝุ่นมาใส่อีก นั่นน่ะมันเบิดแล้ว
เจ้าต้องนั่นเด้อ ทักทายสบายดี FC กันอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะ พบพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะพี่แหละ มาหาทางสาวพลเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่พี่แหละ เฮือนงามเฮือนใหม่ของน้องเพิ่น ภาพบรรยากาศก็ถือว่ายังบ่มีช่างเข้ามาเฮ็ดเนาะ ยังคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต่อไผ่ ต่อไผ่ลงมาเนาะ ตั้งน้องเพิ่นก็อยู่นานพักอยู่ได้นี่ หดคู่มือบ่นี่ กำลังขึ้นกำลังงามเนาะ ยังสิปลูกหยังอีกบัดนี้
เบิ่งไปเรื่อย
หว่านหยังแท้ตัวนี้
ในหมากฮุ่ง
เออ ในหมากฮุ่ง อ่ะ สบายดีน้องละ สบายดี อยู่ผู้เดียวบ่นะ
แม่น
อยู่ผู้เดียวคือเก่า สับต้นดอกต้นหญ้าได้เนาะ นี่คือบ่ขยายออกอีกแน่หมากแตงนี่ บ่มีในบ่
บ่มี บ่มี
บ่ได้ซื้อ
อันนี้ก็ทางมาลาเพิ่นซื้อให้แต่ตอนนั้นพุ่น
จักถุงอันนี้
ถุงหนึง
ถ้าว่าซื้อมา2-3ถุงนี้ คือสิเฮ็ดยาวฮอดพุ่นได้เนาะน้องละเนาะ
โดย
ถุงหนึง
แต่ยัง
ในบ้านเด้ซะ บ่มีบ่กระเจ้าขายกะ
อยู่บ้านบ่มี นอกว่าอยู่ตลาดอยู่บ้านบ่ค่อยมี
ต้องอยู่ตลาดพุ่นเนาะ
โดย
เพราะเจ้าจังบ่ซื้อมาแล้วซะนี่เพิ่นบ่ได้ไปตลาด
โดย
ให้ลูกเต้าไปใส่เบิดซะ
เพิ่นออกไปนะ
ไปนะ
โดย
ไปกับไผนะ
มีตู้เพิ่น
เอ้า เพิ่นไปเฮ็ดหยังนะหาของกินบ่
บ่ออกไปเบิ่งทางประตูนั้นว่าสิดุด ให้นา
รุดแต่เป็นจังไดแบบหน้าข้างๆกับหน้าเฮาบ่
ก็บ่ได้นั่งข้างๆตอนที่ว่าพ่อตู่ขายดินให้สแตลหั้นเด้
แบบ
ก็ได้เงินตอนนั้นมาแล้วก็สิว่า พ่อตู่ว่าสิดุดนาให้ น้องพอได้ดำหั้นนะ
แบบบัดนี้ราคาเท่าไรนะดุดนะ
ประมาณ 10,000
10,000
โดย
บัดเงินขายดินได้เท่าไหร่
ได้ เจาะเอ้ย30,000บ่38,000
ผัวเจ้าก็ไปพุ่นบ่
แม่นเพิ่นก็สิออกไปพุ่นคือกันออกไป
ให้เพิ่นไปเบิ่งไปหยังเนาะ
เก็บนั่นเก็บนี่ให้นำเพิ่น แล้วก็เอา
รุดเพียงกันเลยบ่บัดนี้
ก็ดุดเพียงกันให้มันเป็นไร่นามันเป็นไร่เดียวเลย แต่เกมันมี7ไร่เด้
เดี๋ยวบัดนี้ให้เพียงกันนะก็ถ้าว่า ยามสิลงให้ลงหน้าถ้าว่าเฮาอยากได้หลายให้ก็จังขันเอาไหม
โดย
เอาเพียงไปก่อน
แม่น
จังได้ข่าวหลายเนาะ
โดย
อ่ะดุบ่อยู่ครับ
<laughs> โดยขอบใจหลายๆเด้อ
ของต้อนของผ่าน เนาะงามเนาะแต่งเจ้าเนาะ
บ่ค่อยงามปานใดเอื้อยเพราะว่ามันยังบ่ทันได้ซื้ออัน ปุ๋ยกาดิดานหั้นเด้มาใส่ มันมีแมงเหลืองๆหั้นมาเจาะมาหยัง
กินไวเพิ่นนี่เนาะ
แม่นถ้าว่าใส่อันนั้นหั้น มันงามใบมัน
หากเจ้านี่อยู่เนาะ
โดย
ยันว่ามีทั้ง
อยู่ถ้ามียามมีทางทีมงานเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นสิบ่เห็น
เดี๋ยวให้ทางเงิน
ผู้เผาหัวเผาหยังแม่
เขา ผัวเจ้าหรือว่าแม่ตู้ไปเบิ่ง
โดย
เจ้าอยู่เพื่อน เพื่อทีมงานมาแล้วก็ยันบ่เจอเนาะ
โดย
บ่สร้างไปนำแล้ว บ่ยังทางนั้นก็ เพิ่นรุดใหม่บ่นะ
ก็เพิ่นจกเอาดินไปใส่โรงเรียนหั้นเด้
มาจกเอาลินพี่บ่
โดย
แบบ เอารถยังมาเอานะ
รถจก รถใหญ่คนดินมาใส่
เพิ่นจ้างบ่
โรงเรียนก็เพิ่นจ้างคันหนึ่งเท่าใดคันหนึ่ง400,000
จกใกล้ๆแบบนี้ ຊ່ວງມີນ້ຳມີຫຍັງລະວັງໄວ້ເນາະ. ໂດຍ. ຢ້ານເດັກນອກເດັກນ້ອຍໄປດິນໄປຫຍັງ.
ແມ່ນ.
ລົງນ້ຳລົງຫຍັງ.
ໂດຍ.
ລູກເຕົ້າກຳລັງໃຫຍ່ ກຳລັງຫຼິ້ນນ້ຳຄັບ ແນມເບິ່ງ. ໃຫ້ເອົາຫຍັງອັນນີ້ ປູກໝາກພິກໃສ່ບໍ່?
ນີ້ລະ ຊິຖ້າໃຫ້ເພິ່ນເອົາອັນນັ້ນໝາກພິກມາໃຫ້ ແລ້ວຊິປູກແຖວນີ້.
ຜູ້ໃດເອົາມານະ?
ທີ່ສັ່ງເຂົາມາແລ້ວ ເພາະວ່າຊິຊື້ເອົານຳເພິ່ນຫັ້ນລະ ເບ້ຍມັນ. ຊື້ເອົານຳເພິ່ນ.
ປູກເຕັມນີ້ເນາະ ແບບໂພນເປັນນັ້ນ. ອ້ອມໄປພຸ້ນເລີຍ ຮອດຕໍໄຜ່ນີ້ ບ່ອນເຮົາຈຸໄຜ່ນີ້.
ໂດຍ.
ອ້ອມໄປພຸ້ນ ໝານ້ອຍເພິ່ນໜາວເນາະ. ຈັກໂຕນະ ສີ່ໂຕບໍ່?
ສີ່ໂຕ.
ອ້ອມນີ້ ອ້ອມໂພນນີ້ <coughs> ປູກກະໄຄດອກ ງາມຢູ່ດອກ ເປັນດິນທີ່ເຮົາອັນຂຸດອັນນັ້ນເດ້.
ໂດຍ.
ມັນຍັງ ມັນສູງບໍ່ນະ? ສູງແລ້ວກະເອົາດິນຕັນໄວ້.
ແມ່ນ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ແຕ່ເຊົ້າບໍ່?
ກິນແລ້ວ.
ທາງແມ່ຕູ້ກໍຖືເຂົ້າໄປນຳບໍ່?
ກະເພິ່ນກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວເພິ່ນກໍອອກໄປ ດຽວປະມານທ່ຽງເພິ່ນກໍຊິເຂົ້າມາເອົາເຂົ້າ. ແລ້ວກໍໄປຍໍເພິ່ນ.
ເຮົາລ້ຽງເຂົ້າເພິ່ນບໍ່?
ກະແມ່ນ ຖ້າວ່າເພິ່ນມາດຸດນາໃຫ້ກໍມາລ້ຽງເພິ່ນ.
ຊື້ຫຍັງຈະສູ່ເພິ່ນກິນ?
ມື້ເຊົ້ານີ້ຊື້ໄກ່ນຳເພິ່ນໂຕໜຶ່ງ. ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ ເພິ່ນວ່າຊິເຮັດຊົ່ວຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ຂ້າງແຕງນະບໍ່?
ແລ້ວຕອນແລກວ່າຊິເຮັດອັນນີ້ ເຮັດຫົວນີ້ ມັນໄກ່ມັນເຂົ້າ ງົວ ງົວມັນເຂົ້າມາ.
ຝຸ່ນມາເລີຍເດ້.
ເພິ່ນຊິເຂົ້າມາເອົານ້ຳ.
ໃສ່ລົດໄປບໍ່? ລົດຖີບ.
ໃສ່ລົດຖີບ. ມັນຊິພໍກິນບໍ່ ນ້ຳເທົ່ານັ້ນບໍ່? ເອົາຫຼືບໍ່ເຈົ້າ?
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເອົາຫຼືບໍ່ເຈົ້າ?
ເບິດແລ້ວຈັ່ງມາເອົາເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ກິນບໍ່ສາມັນທອດ ບໍ່ແບ່ງໃຫ້ເພິ່ນ ຢ້ານວ່າເພິ່ນຢາກ.
ເພິ່ນມາອີກ.
ຫື?
ເພິ່ນເຂົ້າມາອີກ.
ຖືເຂົ້າໄປເລີຍບໍ່ນະ? ຮະ?
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຖືດອກ ເອົາອອກແຕ່ນ້ຳຫັ້ນແຫຼະ. ເຂົ້າມາເອົາໃໝ່.
ເຮົາເຮັດຂອງກິນຮຽບຮ້ອຍຈັ່ງເຂົ້າມາເອົາ.
ໂດຍ. ຄິດວ່າເຮັດກິນແຕ່ຢູ່ບ້ານເພິ່ນບໍ່ມີບ່ອນເຮັດເດ້ ເອົາ
ຢູ່ນາຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ. ເພາະວ່າເປັນໝໍເປັນຫຍັງກໍເອົາເຂົ້າມາບ້ານເບິດເລີຍ.
ເຂົ້າມາເບິດ.
ໂດຍ.
ຄ່ອຍດົກຄ່ອຍຫຍັງນີ້ແຫຼະໄປເນາະ. ຕົ້ມແກງແດ່ເນາະ. ລາບບໍ່?
ຊົ່ວເອົາບໍ່?
ຊົ່ວເອົາ.
ແມ່ນ.
ຊົ່ວໃສ່ຜັກແພວ.
ໂດຍ.
ສັກໄວ້ຂ້າງຮົ້ວກໍໄດ້ເດ້ນີ້ ຕົ້ນອັນອີຫຍັງ ຕົ້ນງິ້ວ.
ບໍ່ເອົາມາໜຶ່ງນະ. ຮະ? ອັນເອົາຕົວນີ້ຍັງຕັດຖິ້ມ.
ເອີ ເອົ້າ ອັນນີ້ໃຫຍ່ເລີຍເດ້ ປູກໃໝ່ວະ. ຜັກບົວກໍງາມຈ້ຳເນາະ.
ໂດຍ ພໍໄດ້ກິນ.
ຜັກຫອມກໍງາມນີ້ ພໍໄດ້ກິນ. ໃສ່ຜຸຍບໍ່ນີ້?
ໃສ່ ໃສ່ແຕ່ນັ້ນລະ.
ດຽວກໍງາມເດ້ນີ້. ໃສ່ຂີ້ຝຸ່ນ ຂີ້ຝຸ່ນນັ້ນ ຂີ້ງົວ ຂີ້ຄວາຍ.
ນີ້ໄກ່ເຄຍເອົາໝົດ.
ຂັງເທົ່າໃດຍັງເຂົ້າໄດ້ເນາະ ໄກ່ກະ.
ແມ່ນ ມັນບິນ. ບໍ່ໄດ້ໄປເອົາຝຸ່ນມາໃສ່ອີກ ນັ້ນມັນເບິດແລ້ວ.
ເຈົ້າຕ້ອງນັ້ນເດ້ ນັ້ນໃບຕານນະ ມີຢູ່ບໍ່ກ້ານເພິ່ນນະ?
ທອງຕັດໝົດແລ້ວ.
ຖ້າບໍ່ຕັດຍັງວ່າຂຶ້ນຕັດໃໝ່. ໂດຍ ຂຶ້ນຕັດໃໝ່ ລົງມາກະ ເຮົາເຮັດຮົ້ວຕັນຊີ້ ເຮົາກະຂຸດທາງກາງເອົາເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍໃຫ້ມັນສູງກັນເກີນອັນນີ້ເດ້ ແຍງເຮົານີ້ ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນບິນຂຶ້ນ. ເຮັດຫຍັງອະ?
ອັນນີ້ກໍໄກ່ເຄຍ ໝຸນໝົດເລີຍ.
ເອົາໄປຜັດກິນຢູ່ບໍ່?
ເພິ່ນເອົາໄປຕົ້ມໃສ່ໝີ່.
ເອີ
ເດັກນ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ ລູກເຕົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເຮັດນານຊິໃຫຍ່ເດ້ ໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນມາ. ເອົາໄປຜັດ ເອົາໄປຕົ້ມ ລວກໃສ່ໝີ່. ເກີດຢູ່ບໍ່ໜໍ່ໄມ້ກະ? ຮະ? ເດ້ແໜງເພິ່ນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັກໄດ້ເໝາະໄດ້ແໜງ ອັນນີ້ ແໜງໜໍ່ໄມ້ນີ້ ຖ້າວ່າມີສີລາຍໆແດ່ ປ້າ ພຸ້ນນະ ຢູ່ເທິງກໍມີ ນີ້ ແໜງ ຫຼາຍອັນຢູ່ ຫົດນ້ຳມັນເດ້.
ກຳລັງອ່ອນເດ້ນີ້.
ແມ່ນນີ້ ໂຕນີ້ກະ
ໂດຍ ຫົດນ້ຳອອກ.
ແມ່ນ ປ່ອຍນ້ຳເຂົ້າມາຄັກໆນີ້ ສອງກໍນີ້ກະພໍແກງແດ່ນີ້ ຄອບຄົວນີ້ ພຸ້ນ ບົ້ງເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາເຫັດບົດມາແກງໃສ່ບັດນີ້.
ຫາຍາກ.
ອັນນີ້ກໍໄກ່ຊະອັນນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເດັດໄປກິນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເອົາໄປກິນຢູ່.
ປົນກົບເນາະ. ກະພຸ້ນ ປູກຕົ້ນພ້າວບໍ່ນີ້?
ຕົ້ນພ້າວ ຈັກໃຜຢຽບ
ຫັກ
ຫັກແລ້ວ ຕາຍແລ້ວ
ຕາຍແລ້ວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ຄົນນ້ອຍ
ຊື້ເອົາບໍ່ນີ້?
ຮະ?
ຕົ້ນພ້າວນີ້
ບໍ່ ເອື້ອຍເພິ່ນເອົາມາແຕ່ຕອນນັ້ນ.
ຜູ້ໃດ?
ເອື້ອຍຫັ້ນເດ້ ເພິ່ນເອົາມາແຕ່ບ້ານຜົວເພິ່ນ. ວ່າຊິມາປູກ.
ຕາຍຄັບ
ຕາຍຄັບ.
<laughs> ຕ້ອງລໍໃຫ້ເພິ່ນເປັນຕົ້ນໃຫຍ່
ໂດຍ
ຈັ່ງປູກເນາະ. ອັນນີ້ເຈົ້າບັດຍັງນ້ອຍໆຢູ່ ເຈົ້າມາປູກ ກໍເຈົ້າຍ່າງບໍ່ເຫັນ.
ຕັ້ງໄວ້ຢູ່ນີ້ຕະກີ້ຫັ້ນ. ແລ້ວບັດນີ້ເອົາໄປຖົມໄວ້ຫັ້ນ ແຕ່ບັດນີ້ບໍ່ເຫັນ.
ຕ້ອງໄມ້ເນາະ ສັກອ້ອມ.
ມັນຊິອອກ ບໍ່ອອກ.
ໄອ້ຊ່າງຍັງບໍ່ມາເຮັດເຮືອນ.
ໂດຍ ຍັງຢູ່ ຊິເຫງົາຊິງຽບແດ່ແຫຼະຊ່ວງນີ້. ເພິ່ນໄປທ່ຽວໄປຫຍັງ.
ຜູ້ໃດໄປທ່ຽວ?
ຫາກແມ່ບຸນເພິ່ນກໍໄປທ່ຽວ.
ໄປທ່ຽວ.
ໂດຍ.
ເພາະຈັ່ງບໍ່ເຫັນເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນໄປນຳພໍ່ເຈດີເພິ່ນ. ເພິ່ນມາແຕ່ອັນນັ້ນລະເພິ່ນກໍໄປທ່ຽວ. ໄປທ່ຽວຫຼືວ່າໄປວຽກເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດແຕ່ງານ ໄປທ່ຽວເນາະ.
ໂດຍ.
ລູກຊາຍເພິ່ນກໍໄປບໍ່?
ລູກຊາຍແມ່ບຸນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄປນຳກັນ. ກະໄປນຳກັນບໍ່? ແມ່ນ ໄປນຳກັນພຸ້ນແຫຼະ. ຖ້າວ່າບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຄລິບ ໂທລະສັບເບິ່ງບໍ່ໄດ້.
ເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ບອກໃຫ້ລົງໄປລົງທະບຽນ.
ເອົ້າ ເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ລົງວ່າຊະ?
ແມ່ນ.
ເອົ້າ ຄືບໍ່ໄປລົງ ໄກບໍ່ຢູ່ນີ້ນະ?
ຢູ່ດົງເຫັນ. ຕ້ອງມີສຳມະໂນ ແຕ່ວ່າສຳມະໂນເຮົາກະເພິ່ນ ເກັບມາໄປ ຊິວ່າເພິ່ນວ່າຊິໄປເຮັດໃໝ່ ແລ້ວເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສົ່ງ. ເພາະວ່າໄປລົງທະບຽນກໍບໍ່ມີສຳມະໂນຄືເກົ່າ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມີແບບນັ້ນບໍ່ຊະ ບັດປະຊາຊົນອີ່ຫຍັງ?
ບັດປະຊາຊົນກໍຢູ່ນຳອັນນັ້ນ ເຈົ້າຂອງທີ່ວ່າຊິໄປເຮັດບັດຫັ້ນ. ຢູ່ບ້ານນາກ້ອຍໂຄກ ຕອນນັ້ນວ່າຊິໄປ ວ່າຊິໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງໃຫ້ ແລ້ວວ່າຊິໄປຕໍ່ບັດເກົ່າຫັ້ນ ວ່າຊິໄປໄທຕອນນັ້ນ ກໍພໍດີບໍ່ໄດ້ໄປເອົາເລີຍ.
ເອົ້າ ຄືບໍ່ໄປເອົານະ?
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປ. ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມີເວລາໄປ.
ເຮັດແຕ່ດົນນະບໍ່?
ດົນແລ້ວ.
ເອົ້າ ເຈົ້າຕ້ອງລີບໄປເອົາຂອງເຈົ້າໄດ້ຫະ.
ໂດຍ.
ໄປ ນັ່ງດິດ ແລ້ວໄດ໋ ແລ້ວແລ້ວວຽກເຈົ້ານະ.
ແລ້ວແລ້ວ.
ດຽວພໍດີໄປເອົາເດີນະ ມັນເປັນຂອງເຈົ້າໂດຍສະເພາະໄດ໋ນະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາມາສົ່ງວ່າຊະ?
ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາມາສົ່ງ.
ດົນເລີຍ ຍັງບໍ່ເອົາມາສົ່ງຢູ່. ຫົດຜັກແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນຕິ?
ໂດຍ ຕື່ນມາກໍຫົດເລີຍ.
ພຸ້ນ ມະຂາມກໍບໍ່ມີໝາກນີ້ເນາະ ຕົ້ນໃຫຍ່ຊື່ນີ້.
ປີນີ້ຈັກເປັນຫຍັງມັນບໍ່ຄ່ອຍມີໝາກ. ແຕ່ລະປີຫັ້ນດົກອີ່ຫຼີ.
ຕັ້ງແຕ່ມ້າງອັນເຮືອນຄົວແລ້ວກະມາເຮັດກິນຢູ່ນີ້ເລີຍຕິ?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ບໍ່ ອັນທ່ານຜົວເຈົ້າເຜົາບໍ່ນີ້ ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ນີ້ທາງແມ່ບຸນເພິ່ນຊື້.
ເຮັດຂອງເຈົ້າເດ້.
ດັງໝົດແລ້ວ ແລ້ວກໍແບ່ງພີ່ນ້ອງນຳເດ້. ຕອນນັ້ນ
ອັນນີ້ສອບເທົ່າໃດເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້?
ສອບໜຶ່ງ 26.
ແພງເນາະ ສອບ 26.
ໂດຍ.
ກໍສອບນ້ອຍໆ ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດ.
ໂດຍ.
ຍັງຕໍ່ໄຟມາຍັງອັນນະ?
ຕໍ່ໄຟນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ກະສາຍໄຟມັນບໍ່ຮອດ ແລ້ວເອົາປັກສຽບເອົາລົງມາ ແລ້ວກະເອົາດອກໄຟທີ່ວ່າໄຕ່ຢູ່ໃນຫັ້ນໄປໄຕ່ຢູ່ບ່ອນຫັ້ນ ເພາະວ່າວົງກົບຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນ.
ໄຕ່ກາງຄ່ຳກາງຄືນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ພຸ້ນເຮືອນນັ້ນ ສາວແຕວກໍມຸງຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັກແລ້ວ ຢູ່ຜູ້ດຽວບັດນີ້.
ຜູ້ດຽວ.
ວ່າຊິສວນດິນອີ່ຫຍັງກໍເບິດແລ້ວເນາະ <laughs> ເຫຼືອແຕ່ຂອງສາວຈ້ອຍເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ຂອງເຈົ້າກໍຫົວສວນ ແປນຄັກເອິນເຕີນບັດນີ້ ຄັກໄວ້ເຮືອນເພິ່ນນີ້ ມີແຕ່ລໍອັນທາງອັນແມ່ບຸນເພິ່ນພາຊ່າງມາບໍ່?
ກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ວ່າເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ບອກ ມີແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າ
ຊ່າງລົດອັນເກົ່າ.
ໂດຍ.
ตอนนี้เพิ่นไปเที่ยวอยู่ ยังบ่ได้มา
โดย
มื้อยังอะนะ
ไอ้ที่เพิ่นใส่อันนี้เด้ เสื้อผ้านี่ ซื้อเสื้อผ้า
ใช้สาวแตวเพิ่นไปใช้ซะ สมอยสมีอยู่
ไปโฮงเฮียน
เรียบร้อยมุงหลังคาเนาะ
โดย
เออ เอาของเราเฮ็ดแบบนั้นบ่นะ
แม่น
เออ ให้ของเจ้าแบบใดจ้ะ
แบบนี้ เฮ็ดคนละอันนี้กัน
คนละแบบ
แบบกัน
เออ ตัวใดคัก
งามก็งามคนละแบบ
งามคนละแบบ
โดย งามคนละแบบกัน แต่ว่างาม
งาม งามเบิดสองเนาะ
โดย
ของเราก็สิเฮือนหลังยาวกว่าของเจ้านี่ แม่น เฮือนหลังป้อม แต่ก็ไล่สามห้อง ป้อมแบบใหญ่งามแล้วอะ <laughs> ช่างสาวจอย <laughs> เราย่องเฮือนเจ้า <laughs> ให้อันนี้บ่พอซ้ำดินกะ
โดย
แต่มีดินยังว่าสิซ้ำทั้งอัน สาวบุญเพิ่นมายังว่าเฮ็ดให้มันเพียงเบิดเนาะ
ก็เห็นว่าสิเฮ็ดคลองน้ำบ่อนนี้
เออ คลองน้ำไหลออก
แม่น เพราะว่าถ้าแบบช่วงฝนตกอีหยังมา มันก็สิอังอยู่แค่นี้
แม่น แม่น ฉันก็เอาไปทางหลังบ่
แม่น เอาทางนี้ลงไปทางพุ้นเด้อ
เงียบแล้วเนาะ บ่มีช่างมาเฮ็ดเนาะ
แม่น
เงียบอีหลี แม่ชายก็ต้องได้สั่งได้เนาะ ถ้าว่าเขามาเฮ็ดนี่ บ่พอดอกส่ำนี่เนาะ
ไปก็ไปโฮงอยู่โฮงเฮียนพุ้นหมด
เออ
คนอยู่พุ้น
อันแบบเขาเจ้าสิมาเฮ็ดโฮงเฮียนหั่นบ่ ช่อยๆ กันหั่นบ่
โดย
เฮ็ดฮอดไสได้ซะ
ก็แล้วเรียบร้อย เหลือแต่โครงหลังคา
ก็เรียบร้อย
โดย
กำลังขึ้นโครงหลังคาบ่เดี๋ยวนี้
ก็บ่ทันฮู้ว่าเพิ่นขึ้นโครงบ่หรือว่าจั่งใด แต่ว่าเห็นว่าไปรวมกันอยู่โฮงเฮียน มื้อนี้
เอ้า ก็คือเจ้าอยู่นี่ เจ้าบ่ได้ไปช่อยเพิ่นเฮ็ดบ่
ก็สงสัยเพิ่นไปแล้ว แล้วก็บ่ได้เข้าไป แต่นี่ถ้าเพิ่นมาแต่พุ้นแล้วเพิ่นสิไปช่วงบ่ายเอา เพราะว่าส่วนหลายบ่ได้ค่อยไปแถวโฮงเฮียน มีแต่อยู่แต่ในเฮือน มีแต่ให้ผัวไป
เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนี่
แม่น
ให้ผัวไป
ไปก็คือว่าหั้นแหละ น้องแบบเฮ็ดหยังบ่ได้ก็นำเพิ่นจั่งซี้ แค่นั้น เขาเป็นผู้ชายเพิ่นยังว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เขาเจ้าขายหน่อไม้ไร่บ่
แม่น
ปกติผู้บ่ออกไปขายปากทาง ปกติเขาเจ้าขายถุงเท่าไหร่
10 พัน มีแต่ถุง 10 พัน
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໄປຫາແໜງແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໄກບໍ່ ໄກບໍ່?
ແຖວປ່ານີ້ ແຖວນີ້ ແຖວນີ້ມີ. ໜໍ່ໄມ້ຫັ້ນ ຖ້າເຮົາຫາພໍໄດ້ກິນຫັ້ນພໍໄດ້ກິນ. ຖ້າວ່າຫາຂາຍກໍແບບນີ້ນີ້ແຫຼະ ກວ່າຊິໄດ້ສາມສີ່ຖົງກໍພໍແຮງ. ຖ້າວ່າໄປຫາກິນນີ້ກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່.
ໃຜນະ?
ເພິ່ນທີ່ມາລວມໃນວັດ ເພິ່ນວ່າມີໃຜນະມາຖວາຍກອງເພນຢູ່ໃນວັດມື້ນີ້ເດ້. ເຫັນເພິ່ນມາບອກວ່າ ມາແຜ່ພາເຂົ້າອີ່ຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ລົງໄປຍໍເພິ່ນ. ວ່າມີເພິ່ນມາຖວາຍອັນນັ້ນກອງເພນວ່າມື້ນີ້ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າທາງໃດ ແຕ່ເຫັນເພິ່ນບອກ ກໍຊິໄດ້ລໍຖ້າເພິ່ນວ່າເພິ່ນມາແຕ່ໃສ.
ແບບມີບຸນມີຫຍັງບໍ່ໃນໝູ່ບ້ານເຈົ້າ?
ມີກໍບຸນອັນນັ້ນ
ບຸນແຈກບຸນຫຍັງນີ້ ມີບໍ່?
ມີ.
ມີເນາະ.
ນີ້ແຫຼະ ໂຮງຮຽນນີ້ເພິ່ນກໍຊິເຮັດບຸນກອງຜ້າປ່າເດ້.
ຖ້າວ່າເຮັດແລ້ວຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍມີແບບເຂົາເຈົ້າມາຄ້າມາຂາຍຢູ່ບໍ່?
ມີ.
ບ້ານອື່ນບ້ານເຮົາ?
ບ້ານອື່ນ.
ບ້ານເຮົາເດ້ຊະ?
ບ້ານເຮົາກໍມີຢູ່ ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍ ນິດໆໜ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າມີບ້ານອື່ນຫຼາຍກວ່າ.
ອັນ ຈັກຫຼັງຄາເຮືອນ?
ແຕ່ກ່ອນຫັ້ນມີ 45 ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຫັ້ນຫຼາຍແລ້ວ ປະມານ
ເພີ່ມແລ້ວເນາະ
50 ປາຍ ຫຼື 60 ນີ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າແຕ່ລະປີເພິ່ນກໍທະຍາຍອອກທີລະຫຼັງສອງຫຼັງແບບນີ້ນະ ເພີ່ມຂຶ້ນ.
ອັນນີ້ກໍຄືຫຍັບອອກໄປເລື້ອຍໆແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກີ້ມີແຕ່ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານ.
ແມ່ນ. ເຫັນວ່າບ້ານນ້ອຍໆແບບນີ້ ເວລາເພິ່ນເຮັດບຸນເຮັດຫຍັງ ເພິ່ນແບບມີລຳວົງມີອີ່ຫຍັງ.
ລຳວົງແບບໃດ?
ກໍແບບ ອັນ ແບບເພັດວົງເດືອນອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນລົງຫັ້ນນະ.
ບ້ານອື່ນມາລົງ.
ແມ່ນ ບ້ານອື່ນເພິ່ນມາລົງ.
ແບບເຮົາຕ້ອງໄດ້ຈ້າງເຂົາອີ່ຫຍັງບໍ່?
ແມ່ນ ຈ້າງ.
ລອບເທົ່າໃດນະ?
ກະຈ້າງແບບເທົ່າໃດນະ ແບບພວກໄວລຸ້ນອີ່ຫຍັງກະນຳເຫຼົ້ານຳເບຍນີ້ແຫຼະ ກະເຂົ້າໄປ. ເປັນລອບເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ ຄົນເຖົ້າຄົນເຖົ້າເຂົາ.
ຄົນເຂົ້າຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ຫຼາຍ. ເພິ່ນກໍໄດ້ເງິນນຳທີ່ວ່າອັນນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ເພີ່ມໃຊ້ແບບນີ້.
ຖ້າມີງານເພິ່ນກໍຈັດຢູ່ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ເຕັມເລີຍແຫຼະ ວັດເຕັມເລີຍແຫຼະ ແຖວເດີ່ນ.
ກໍມ່ວນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນຕາມ່ວນຢູ່
ຈົນບໍ່ມີບ່ອນຊິຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຄັນຊິເວົ້າກະ ຕອນນັ້ນມັນຊ່ວງນັ້ນ ຊ່ວງເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ແບບນີ້ ເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ນີ້ຫັ້ນ.
ຊ່ວງນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດເລີຍບໍ່?
ຊ່ວງນີ້ຍັງ ເພາະວ່າເພິ່ນຖ້າເຮັດແບບເດືອນ 3.
หากบุญใหญ่บุญหยังได้จะมีบ่
บุญใหญ่ຫັ້ນກໍເຄີຍມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ແບບວັດກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ ອີຫຍັງກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ ເພິ່ນເລີຍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຮັດ. ເພິ່ນມີແຕ່ຊິເຮັດບຸນກອງເຂົ້າເອົາ ພໍໄດ້.
ຖ້າວ່າເຮັດບຸນໃຫຍ່ກໍຕ້ອງໃຊ້ງົບຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນປະກາດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເພິ່ນປະກາດເຖົ້າແກ່ແນວໂຮມເພິ່ນມາໂຮມຢູ່ໃນວັດ. ແບບຖ້າວ່າມີເພິ່ນຊິມາຖວາຍຫັ້ນນະ ຂອງເພນຫັ້ນແຫຼະ.
ມາໂຮມກັນຢູ່ວັດນີ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ. ມາຮັບຂອງຖວາຍ ແລ້ວກໍບໍລິຈາກ ຖ້າມີໃຜມີໃຈສັດທາຖວາຍເທົ່າໃດກໍແລ້ວແຕ່ 10 ພັນ 5 ພັນກໍບໍ່ວ່າກັນ ບໍລິຈາກ.
ຊິເຮັດອັນ
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮັດຫໍແຈກ.
ເຮັດຫົວແຈກ.
ແມ່ນ. ກໍມາຖວາຍບໍລິຈາກຄົນລະ 10 ຫຼື 5,000 ຄອບຄົວໜຶ່ງກໍ
ແລ້ວແຕ່. ແມ່ນ. ແລ້ວແຕ່ໃຈສັດທາ.
ໂດຍ ມີສ່ຳໃດກໍໃຊ້ສ່ຳນັ້ນ.
ໄປຊະ ເຮົາກໍຊິໄປເບິ່ງເຂົາເຈົ້າເຮັດຢູ່ໂຮງຮຽນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ FC ກ່ອນ. ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ. ມື້ນີ້ກະແວະມາຢ້ຽມມາຢາມທາງສາວພົນເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄືມື້ນີ້ກະຍັງຊ່າງເພິ່ນກະຍັງບໍ່ໄດ້ມາເຮັດ ເພາະວ່າທາງ ກະຄືໂຈະກ່ອນ ທາງສາວພົນເພິ່ນວ່າ. ຊ່າງບໍ່ໄດ້ມາເຮັດ ກໍຄືສະໝ້ອຍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຄລິບນີ້ສາວບົວກໍຊິເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີເນາະ. ກໍມີແຕ່ຝາກຕິດຕາມ ຫຼືວ່າກົດໄລກົດແຊ ພໍມີກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າເຮັດຄລິບລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ຄລິບນີ້ສາວບົວກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.